ครับผมก็สวัสดีนะครับ สวัสดีพี่น้องสุขสุขคน ก็ห่างหายกันไปนะครับ หลายวันพอสมควรนะครับ ติดธุระเนาะ เอ่อจริงๆนะครับ เลขล่างนี่ก็ได้ลงไปให้ เบิดเรียบร้อยแล้วล่ะ แต่อันนี้นะครับมา <coughs> สอนวิธีคิดวิธีคำนวณนะครับ ให้เบิ่งนะ แต่ส่วนตัวแล้วนะ สูตรนี้ ผมยังไม่ใช้นะ ยังบ่ใส่นะครับ เพราะว่ามันเดินยังไม่ยาวนะครับ เดินไม่ยาวแต่ เอามาให้พี่น้องไปพิจารณาเผื่อว่านะครับเผื่อว่า พี่น้องไปได้เลขวิ่งมานะครับ หรือว่าได้ตัวเด่นมาเกิดมันไปชน พี่น้องจะอาจ อาจจะนำไปใช้นะครับ แต่ว่าส่วนตัวผม ยังไม่ใช้นะครับ สูตรนี้ แต่ก็นำเสนอให้พี่น้องดูสำหรับท่านที่ <coughs> ชอบคิดชอบคำนวณหรือ หัดคิดหัดคำนวณนะครับ เกี่ยวกับตัวเลขเนาะ เออ นั่นละมันก็บ่ได้ยากนะครับ สูตรมันก็ได้ ก็ใช้แค่สองหลักนะครับ ใช้แค่ตัวนี้ กับตัวนี้บวกกัน อันนี้ครั้งที่หนึ่งอันนี้ครั้งที่สองนะครับ ก็คือเลขหน้านั่นแหละ เลขหน้าครั้งที่หนึ่งเลขหน้าครั้งที่สอง อ่า ส่วนครั้งที่สามครั้งที่สี่ไม่ได้ใช้นะครับกระบอกเอามาเนาะ อันนี้สองตัวล่างก็เอาตามนี้นะครับแปดห้าเอากับ ใช้เลขห้าไปบวกหลักร้อยครั้งที่สองนะครับแค่นี้ ก็คือห้าบวกสี่เท่ากับเลขเก้าจะเด่นอยู่ที่เลขเก้า เก้าบวกหนึ่งเป็นสิบ เนี่ยเด่นอยู่สองตัวนะครับ เป็นสูตรล่างสองตัวมาหนึ่งตัว นะห้าบวกสี่เป็นเก้าได้เก้ากับศูนย์ ออกที่แปดเก้านะครับ มันก็จะอยู่ประมาณนี้ล่ะ อ้าว ปากกาก็ได้ บัว บัวมาพอกันเจ้าน้อยนี่กับปากกามันก็บัวอยากออกคือกันในห้ามันนี่ <laughs> นะครับ มันก็เข้าที่เลขเก้าเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง สีแดง สีดำหรือสีน้ำเงินตัวนี้ สีน้ำเงิน มันต้องออกไหม ตัวนี้แหละเข้าที่เลขเก้า <coughs> ใจเย็นๆค่อยๆดูไป มันบัวท่านถึกใจไว้รุ่นปันใดดอก งวดต่อไปนะครับ เราก็ใช้ <coughs> หน่วยล่างนะครับ บวกหลักร้อยครั้งที่สองก็คือเก้านะครับเก้าบวกหกเท่ากับสิบห้า เด่นเลขห้า ห้าบวกหนึ่งเป็นหก นะ เด่นสองตัวมาหนึ่งตัว เด่นห้ากับหกออกที่หกหนึ่งนะครับ เลขหกมา อืม มันมันจะมาหลักใดก็สร้างมันเพราะว่ามันเป็นเลขแค่สองตัว นะครับถ้าเกิดว่าพี่น้องมีเลขวิ่ง นะหรือว่ามีเลขเด่นก็ลองเอาไปจับดูนะครับแต่ส่วนตัวผมยังบ่ทันใส่ อ่านี้ ทีนี้งวดต่อไปนะครับหลักหน่วยล่างก็คือเลขหนึ่ง ไปบวกหลักร้อยครั้งที่สี่ก็คือเลขเก้านะครับหนึ่งบวกเก้าเป็นสิบได้เลขศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่งนะครับ เด่น ศูนย์กับหนึ่งมันออกศูนย์เก้านะครับเลขศูนย์ อ่ะเอาตัวนี้แหละ เลขศูนย์ สูตร <coughs> จริงๆแล้วคิดคิดไว้หลายสูตรนะครับแต่ ยังไม่ได้ใช้จริงนะครับยังไม่ได้ใช้จริงอันนี้แล้วแต่พี่น้องจะพิจารณานะครับว่าจะเอาไปใส่จริงบ่ถ้าถ้าพี่น้องชอบก็เอาไปใช้ถ้าไม่ชอบก็ผ่านนะครับ เก้าบวกสี่เท่ากับสิบสามนะครับเด่นที่เลขสามกับเลขสี่ ออกที่ สี่ สามนะครับเลขสาม งวดต่อไปนะครับสาม บวกสามนะ หน่วยล่างบวกหลักร้อยครั้งที่สองนะครับสามบวกสามเท่ากับเลขหก หกบวกหนึ่งเป็นเจ็ดนะออกเจ็ดเก้านะครับ งวดต่อไปเก้า บวกเก้าเท่ากับสิบแปดเด่นที่แปดกับเลขเก้า นะครับมันออกเจ็ดแปดนะเลขแปดมา นั่นเลขศูนย์ นี่มาสองตัว อ่าตัวนี้มาเลขเจ็ด ตัวนี้มาเลขแปดงวดต่อไปนะครับงวดที่จะถึงก็คือ แปด บวกห้านะครับแปดบวกห้าเท่ากับสิบสามเด่นที่เลขสามกับสี่ นะ มันที่มาบ่มาไม่มาไม่มีใครรู้นะแต่ว่า อ่าผมก็มาบวกให้เบิ่งอย่างที่บอกตั้งแต่แรกนะครับส่วนตัวแล้ว นะครับผมชอบเสิร์ช สูตรแบบเดินยาวๆอย่างนี้มัน ก็ประมาณจากงวดห้าหกงวดมั้ง นะครับ ก็อยู่ที่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกงวดนะครับงวดนี้ถ้าเกิดมันมาก็เป็น งวดที่เจ็ดนะครับให้พี่น้องไปพิจารณาดูนะ ว่ามันจะมาไหมเด่นที่สามกับสี่ นะครับ ถ้าไอ้เจ้าสามกับสี่มานี่ <coughs> เลขสองตัวล่างที่ผมจับไม่มีสามกับสี่นะผมผมบ่ได้จับสามกับสี่ อันนี้เป็นสองตัวล่าง นะครับสองตัวล่างเนี่ยให้ดูในกรอบนี้อันนี้ผมจับก้อนหนานั่นแล้วก็ตัดมาไว้ในในกรอบนี้นะครับมันจะมีตัวไหนมาไหม นะ ถ้าสามกับสี่มานี่ไม่ถูกเด้อเพราะว่า ที่ผมลงไปมันไม่มีสามกับสี่ นะครับ ชอบศูนย์ เลือกล็อกศูนย์ชอบห้าเลือกล็อกห้าชอบเจ็ดเลือก ล็อกเจ็ดนะครับชอบเก้า คิดว่าไม่เกินในนี้นะครับไม่เกินในนี้ถ้าเก้ามาก็ เก้าสอง เก้าห้า เก้าหก แล้วก็เก้าเจ็ดนะ แต่เจ็ดเจ็ดนี่มันเป็นสี่แต้มแต่ก็อย่าประมาทนะครับแต่เลขสี่แต้ม เอ่อมันออกยากเลขล่างนะครับ มัน ถ้าหลักสิบสูตรเก่า แต่ก่อนมันจะชนกันนะครับงวดนี้มันไม่ชนนะครับหลักสิบ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับมาแค่อยากมา เจอกับพี่น้องนะครับเพราะว่าห่างหายกันไป นะ มาอย่างนี้ หกก็ ไปนู่นเลย ศูนย์ สาม เจ็ด แปด มันต้องทำให้มันเละๆหน่อย มัน <laughs> ยังสีแมนตามสไตล์ นะครับ อ่าแล้วก็อะไรวะอ๋อผมไปเจอ หลายๆช่องนะมีพี่น้องบอกว่าผมมีหลายๆช่องว่า ซื้อซองมาซองละหมื่น นะครับซื้อหวยมาซองละหมื่นเพิ่นว่า ก็ซื้อซื้อก็ซื้อแต่นั่นแหละไอ้ซองละเท่าไหร่ก็มาจากสูตรคำนวณเหมือนกันนะครับ ถ้าสูตรมันเดินต่อก็โชคดีไปแต่ สูตรมันก็คือสูตรนะครับมีโอกาสเข้าโอกาสหลุด นะ ผมก็อยากเฮ็ดขายอยู่กันแต่ผมขายไม่ได้หรอกนะ ซองละหมื่น สมัยก่อนมีซองละห้าหมื่นก็มีก็แล้วแต่ท่านจะพูดไปก็แล้วแต่ท่านจะซื้อมานะครับ ก็แล้วแต่ความเชื่อนะ ซองละเท่าไหร่เขาก็คิดมาคำนวณออกมาเหมือนกันอย่างนี้แหละนะครับถ้าสูตรเขาเดินต่อก็โอเคแต่ถ้าสูตรไม่เดินต่อมีมันก็ไม่มีอะไรหลักประกันให้นะครับ เราก็ซื้อ แล้วก็มีอีกช่องหนึ่งช่องใหญ่พอสมควรนะครับแต่ผมกับโบเอยซื้อช่องหรอกว่า บอกว่าวิ่งตัวละ สิบห้าล้านกันว่า วิ่งตัวละห้าล้านตัวละสิบห้าล้านสิบห้าล้านกันว่าโอ้ย จากแมนโมแมนไอหัวข้อที่นำเสนอนี่ก็ขอให้มันมัน ตามจริงตรงจริงนะครับมันก็เกินไป <laughs> นะครับ อ่าก็โอเคนะแค่อยากมาเจอกับพี่น้องแค่นี้แหละ ถ้าพี่น้องชอบมันจะมาไหม ไม่มา ก็อย่างว่ามันเป็นที่สูตรนะครับสูตรมีเข้ามีหลุดสูตรมันก็ง่ายๆนะ หน่วยล่างบวกหลักร้อยครั้งที่สองหน่วยล่างบวกหลักร้อยครั้งที่สองแค่นี้นะครับ ก็โอเคคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ